ครับ
นี่เฮียแนะนำให้อีกชุดหนึ่ง
อีกนี่นะครับเป็นชุดรองลงมานะครับ
อันนี้เป็นชุดรองลงมา
เดี๋ยวนะครับผมให้ดูเจ็ดเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ
อ่าแต่ว่าเป็นตู้ห่อหนัง ที่มันจะถูกฝา
ครับผมตู้ก็จะลงเอ่อ
อ่าตู้ตัวตู้เท่ากันนะ
อ๋อ
อ่ามุมมุมก็ไม่เหมือนกันเป็นขอบเป็นขอบพลาสติก
ครับผม
เป็นตู้ห่อหนังนะแต่ไม้ตัวเดียวไม้สิบหกมิลไม้เนื้อแข็งแต่เฮียใช้ไม้สิบหกมิลต้องบอกตรงตรงไปตรงมานะ
อืม ครับผม ครับผม ครับผม
เฮียใช้ไม้สิบหกมิล
อ๋ออันนี้ก็คือสิบ
อ่าอันนี้ใช้ไม้สิบหกมิลเนี่ย
นะครับอ๋อครับ
อ่าไม้เนื้อแข็งไม้เนื้อธรรมดาเฮียไม่ใช้ใช้ใช้แล้วเสียชื่อ
ครับผม
ดอก ดอกอันนี้ก็คือ แต่ไม่ใช่ดอกตู้พ่นสีนะเป็นเป็นดอกสิบห้านิ้วสี่ร้อยวัตต์
ครับผม ครับผมอีกอีก
สี่ร้อยวัตต์ดอกของเฮียเอง
ครับผม
แม่เหล็กร้อยห้าสิบห้าต้องบอกตรงไปตรงมา
อืม <laughs> ต้องบอก
ไม่ไม่
ต้องบอกลูกค้าให้รู้นะครับ
ต้องบอกลูกค้าให้รู้แล้วก็จรวดก็เหมือนกันจรวดกับตัวเมื่อกี้เหมือนกัน
อ๋อครับ ครับผม
ที่ว่า ตัวไหนจรวดก็คือตัวนี้
ตัว ตัวนี้นะครับตัวนี้
เออหกหกนิ้วครึ่งประมาณที่ว่าตามวัดตามงานตามรถแห่เขาใช้กันจรวดตัวเนี้ย
ครับครับผม อ๋อครับ ครับผมก็
มันไม่มีขาด
ก็คือเสียงตัวนี้นะครับเสียงแหลมตัวนี้
เสียงตัวนี้ จรวดตะแกรง เหล็ก
ตะแกรงเหล็กให้นะครับ
หนาๆเนี่ยจะทุบเข้าไป แบนต้องนากาชินะ
ของนากาชินะครับผม
อ่า
ครับ
แบนต้องนากาชิมีมุมมี มีตัวทีเนี่ยล็อกล็อกยึดแข็งแรงหมดเนี่ยแข็งแรงหมดเลย
ครับผม ราคาก็จะลดลงมาประมาณนี้นะเฮียนะ
ราคาก็จะลดลงมาเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ฟรีค่าขนส่งนะครับเก็บเงินปลายทาง
ครับผม <laughs> แล้วก็มีแอมเหมือน
แต่แอมก็จะ drop ลงมาแอม
จะ drop ลงมาสักนิดนึงนะครับตามราคานะครับผม
แอมตัวเดียวกันหรือเปล่า แอมนี่ก็คือตัวเดียวกับตู้พ่นสีเพราะว่าเฮียก็ต้องให้มันมีเหลือ
อ๋อใช้ ใช้แอมตัวเดียวกันนะครับ
ใช้แอมตัวเดียวกัน
นะครับตัว
แอมนี่ก็เนี่ยเฮีย อาวิท เปิด แอมเนี่ยเฮียเฮียจะใช้เป็นเอ่อเป็นพรีเมียมเลย
อ๋อครับ
ให้ให้เรียกว่าขายแล้ว ลูกค้าไปเปิดต้องต้องดีด้วย
ครับผม
ไม่นั่นเฮียเสียชื่อ เสียชื่อนากาชิหมด
<laughs> อ๋อครับอันนี้ก็คือเอ่อเป็นของนากาชิเองนะครับทำเองขายเองนะครับเจ็ดพันเจ็ดร้อย
ฮะ ทำเองไทยเองเฮียจะใช้แอมแอมแอมเหลือๆแอมที่ว่าเก็บให้มันคุ้ม
เก้าสิบนะครับครับผมเดี๋ยวฟัง
ให้มันเปิดแล้วมันมันมันมีเหลือ
<laughs>
แน่นๆหน่อย
ครับผม
เพราะว่าเฮียจะได้มีชื่อเสียงด้วยไงเพราะชื่อเสียงของเฮียก็ มันมันเสียชื่อไม่ได้ไง
ครับผมของ
แล้วลูกค้าก็ได้ของดีแพงมันนิดหน่อย
ครับผม
ราคาสูงนิดนึง
เดี๋ยวฟัง
รวย การเงินมันเป็น ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ลูกค้าก็ปรับ อี คิวซ้ายขวา
จน ขาดความจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
แล้วแต่ลูกค้าจะปรับให้หลังคาสะเทือนก็ได้
พ่อท่านเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียน
เชิญกันสายหลุด
ขอ
<laughs>
เพราะว่า
เอาความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
ถ้าถ้าใช้แอมพอดีพอดีกับตู้เนี่ยมันก็จะถูกลงมาแต่เฮียว่าอย่าดีกว่าซื้อเสียเงินทั้งที
ครับผม ก็คือให้มันเหลือๆไว้ก่อนดีกว่านะเฮียนะ
ให้เหลือๆเพราะว่าเฮียเป็นช่างด้วยอะไรด้วยมันลูกค้าซื้อไปมันนั่นเฮีย
อ๋อครับ
เดี๋ยวบริษัทเราก็เสียชื่อ
อ๋อครับผม
ใช่ปะอย่าไป เอาพอดีพอดีไม่เอาต้องเหลือ
ต้องให้เหลือเหลือเหลือครับ
เนี่ยต้องบิดแล้วต้องเปิดให้ลูกค้า
บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา
แต่บางทีเสียงเข้าโทรศัพท์กับฟังของฟังของจริงไม่คนละ
รุ
ไม่
เรื่องเลยนะ
ครับผมคือบางทีบางทีมันการรับเสียงมันอาจจะ
สัพพะ
ใช่
อาจไม่เต็มที่นะครับ
ใช่
สาธุสาสาธุ
ต้องต้องมาฟังเองนะเฮียนะ
เนี่ยเนี่ยแต่เรื่องเรื่องเสียงทั้งหมดเนี่ย เฮียรับประกันเลยนะรับประกันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเฮียทำเองขายเองไงเพราะว่า
ครับผม อ๋อครับ ครับผมก็คือคุณภาพเสียงต้องที่หนึ่งอยู่แล้วนะเฮียนะ
ไม่เป็นไรของเอาเอาหน้าตาเฮียรับประกันได้เลย
<laughs> ได้เลยเฮีย
นะ ได้เพราะว่าเพราะเฮียเป็นเจ้าของไง
ครับผม
เฮียต้องต้อง ลูกค้าเสียชื่อของเฮียเสียชื่อไม่ได้เลย
อ๋อครับ
ยังไงเสียชื่อไม่ได้เลยอ่ะ
อันอันนี้คือเราต้องรักษาคุณภาพเสียงไว้ก่อนนะเฮียนะ
โอ้ยี่สิบกว่าปี
ครับผม
ทำมายี่สิบกว่าปี
ชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลนพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล
เฮียเฮีย
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
แอมแอมแอมก็มีพัดลมนะ
อ๋อข้างข้างหลังก็คือแอมตัวนี้ก็มีพัดลมนะครับ
มีพัดลมบลูทูธในตัว แต่เรื่องสายขอได้ฮะ
อ๋อครับ
สิบเมตรยี่สิบเมตรเฮียให้
ครับผมเอาต่อแล้วก็ โอเค อันนี้คือชุดเจ็ดพันเจ็ดเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ
ฟรี ส่งฟรีนะครับ
ครับผม
เก็บเก็บมันไปทางส่งฟรี
ครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผม
อ่าส่งฟรีครับ ส่งฟรีสุดท้ายพี่พจน์อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube
แชร์กดกระดิ่งกดตะไคร้ช่องบลูทูธตู้ลำโพง
<laughs> ตู้ลำโพงเว้นวรรคนากาชิ
เว้นวรรคนากาชิช่วยเฮียกดหน่อย
นะครับครับผมครับ
เอาเป็นล้านล้าน
<laughs>